สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน 2565 วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับอันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมี หนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับอันนี้เป็นด้าน หลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกดูดวงในเดือนเมษายน 2565 นะครับ เรื่องการงานได้เดอะซันแสดงว่าดีมากนะครับถ้าทำงานในองค์กรอยู่แล้วก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จได้รับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือถ้าไม่มีงานก็จะพบงานใหม่ได้งานที่ถูกใจนะครับแต่การเงินไม่ค่อยดีนะครับได้ไพ่3ดาบอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินไม่ได้ดังใจอยู่นะครับรายรับหรือการลงทุนก็ไม่ได้ผลตอบแทนยังไม่เป็นที่ไม่เป็นตามที่หวังนะครับ ส่วนเรื่อง ความรักสองคทาสองคทาหมายถึงจริงๆเป็นไพ่แห่งพันธมิตรนะครับหมายถึงว่า ความรักของคุณอาจจะเป็นไปในรูปที่ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้มีความโรแมนติกแต่ก็เป็น พันธมิตรคู่คิดที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้า ไปด้วยกันได้นะครับสุดท้ายเรื่องสุขภาพได้ไพ่10ด้วย10ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะครับเกี่ยวกับความอบอุ่นในครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะมี ความอบอุ่นได้รวมตัวกับครอบครัวนะครับเป็นไพ่ที่ดี ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีพิจิกเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ